บรรยากาศที่วัดศรีนคราราม บ้านดงเมืองอำเภอกุมภวาปี นางขวัญใจห่อนบุญเหิม ผู้บริหารจากห้างหุ้นส่วนจำกัดขวัญใจการเกษตร เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธา ทั้งจากตระกูลถาปนาพงศ์ตระกูลห่อนบุญเหิม ตระกูลเรืองเศรษฐี ร่วมกันทอดกฐินสามัคคี ถวายแด่พระสงฆ์ที่จำพรรษาท่วนไตรมาสโดยมีพระราชวัชรวิสุทธิ์ ด็อกเตอร์รองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีการสมโภชองค์กฐินที่ศาลาวัดก่อนจะตั้งขบวนแห่ไปรอบๆตลาดเมืองใหม่ เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้ร่วมทำบุญต่อยอดกฐินสำหรับการทอดกฐินสามัคคีและถวายผ้ากฐิน เป็นประเพณีของชาวพุทธที่ถือปฏิบัติกันมาทุกปีหลังออกพรรษา เพื่อทนุบำรุงพระพุทธศาสนา และดำรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัย ให้พระภิกษุที่จำพรรษาท่วนไตรมาสได้มีอานิสงส์ของกฐิน มีกำลังในการสืบอายุของพระพุทธศาสนา โดยกฐินสามัคคีในครั้งนี้ได้ยอดปัจจัยจำนวน 823,046 บาท 25 สตางค์ซึ่งจะนำไปซ่อมแซมและบูรณะศาสนสถานภายในวัดต่อไป
ขอบคุณทุกท่าน ถวายลำดับ